การเสี่ยงโชค ถือว่าเป็นทางลัดที่ทำให้มีเงินใช้โดยที่บ่ต้องออกแฮง เคยสังเกตบ่ว่า บางคนถูกหวยประจำ บางคนก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แต่บางคนซื้อเท่าใดก็บ่เคยถูก ทั้งๆที่ตั้งใจซื้อ แต่สุดท้ายก็บ่ถูกอยู่ดี บางคนถึงกับท้อจนถึงกับเลิกซื้อ เลิกเสี่ยงดวงไปเลยก็มี แต่สำหรับบางคนที่ถูกหวยประจำนั้น เขาก็มีเคล็ดลับนักเสี่ยงโชคส่วนหลายเขานั้นจะมีเครื่องรางของขลัง หรือมีเคล็ดลับที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็โอ้อวดว่ามีของดี เอาออกมาโชว์ แต่บางคนก็บ่เปิดเผยว่าตนเองมีเคล็ดลับหยัง มันขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนที่มันบ่คือกัน แต่ก็มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่ง ที่บ่ว่านักเสี่ยงโชคคนใดๆ ก็บ่ค่อยที่จะบอกกัน นั่นก็คือทิศ ทิศในที่นี้ก็คือ ทิศที่เป็นมงคล นักเสี่ยงโชคส่วนหลาย จะนั่งหรือยืน แล้วหันหน้าไปทางทิศที่เป็นมงคลนั้น ทิศมีลักษณะอยู่สองอย่างก็คือ ทิศเทวดาและทิศผีหลวง แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังรายละเอียดหรือความหมายของทิศเทวดาและทิศผีหลวงนั้น ว่ามีความหมายอย่างใด ซึ่งทั้งในเจ็ดวันนั้น ก็มีทิศเทวดาและทิศผีหลวงที่แตกต่างกันออกไป ก่อนที่จะไปรับฟังหากท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามช่องก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนในมือถือของท่านทันที ความหมายของทิศเทวดา ทิศเทวดาเป็นทิศมงคลประจำเมือง เป็นทิศที่ส่งผลให้มีความเป็นสิริมงคลที่สุดกับดวงชะตา ซึ่งคนโบราณถือว่าเป็นทิศมงคลที่สุด เชื่อว่ามีผลทำให้กิจการการงานใดๆก็ตามจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งในอดีตคนโบราณก่อนจะเดินทางออกจากบ้านหรือทำพิธีการต่างๆ ก็มักจะหันหน้าหรือเดินทางไปในทิศเทวดาเสียก่อน แม้นแต่นักพนันขันอาสา จนถึงเสือใหญ่โจรร้าย ก็มักจะนำเอาตำรานี้ไปนำใช้ ว่าวันนี้จะหันหน้าไปทางทิศใดดี เพื่อเป็นโชคลาภ เพื่อเบิกฤกษ์เบิกชัย ตำรานี้จึงเป็นที่นิยมใช้กันมาจนจวบถึงปัจจุบัน ความหมายของทิศผีหลวง ทิศผีหลวงหมายถึงทิศที่บ่เป็นมงคล ทำให้เกิดปัญหา ทำให้เกิดอุปสรรค ติดขัด บ่เจริญรุ่งเรือง งานที่ทำมักจะล้มเหลวได้ง่ายๆ ถือเป็นทิศที่เป็นอันตราย บั่นทอนพลังและสุขภาพในตัว ทำให้เจ็บป่วยง่าย เจ็บป่วยก็หายยาก การแข่งขันคันอาสาเสี่ยงโชคก็บ่ค่อยจะชนะ แพ้ภัยตนเอง แพ้ศัตรู ถูกใส่ร้ายป้ายสี นินทาว่าร้าย หรือประสบเหตุถูกของมีคม ทำให้เลือดตกยางออก ซึ่งนักเสี่ยงโชคหรือนักพนันส่วนหลาย หากถูกวันที่บ่สามารถนั่งหันหน้าหรือยืนไปทิศที่เป็นเทวดาได้ นักเสี่ยงโชคหรือนักการพนันคนนั้น วันนั้นเขาจะบ่เสี่ยงโชคเลย ทิศเทวดาและทิศผีหลวง ซึ่งเจ็ดวันนั้น ทิศเทวดา ทิศผีหลวงก็จะมีข้อแตกต่างกันออกไป วันอาทิตย์ ทิศเทวดา คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาที ไปจนถึง แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ทิศผีหลวง คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เวลาที่บ่ควรออกเดินทาง บ่ควรเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ไปจนถึง สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที วันจันทร์ ทิศเทวดา คือทิศตะวันตก เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ไปจนถึง สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ทิศผีหลวง คือทิศตะวันออก เวลาที่บ่ควรออกเดินทางและเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ไปจนถึง สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที วันอังคาร ทิศเทวดา คือทิศตะเวนตกเฉียงใต้ เวลาที่เป็นมงคลได้แก่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ไปจนถึง สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ทิศผีหลวง คือทิศตะเวนออกเฉียงเหนือ เวลาบ่ควรที่จะเดินทางหรือเสี่ยงโชค ได้แก่เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที ไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที วันพุธ ทิศเทวดา คือทิศใต้ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที ไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที ทิศผีหลวง คือทิศเหนือ เวลาที่บ่ควรออกเดินทาง หรือเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ไปจนถึง สิบแปดนาฬิกา วันพฤหัสบดี ทิศเทวดา คือทิศเหนือ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ไปจนถึง สิบแปดนาฬิกา ทิศผีหลวงคือ ทิศใต้ เวลาที่บ่เป็นมงคล บ่ควรออกเดินทาง หรือเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาที ไปจนถึง แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที วันศุกร์ ทิศเทวดา คือทิศตะเวนออก เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาที ไปจนถึง แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ทิศผีหลวง คือทิศตะวันตก เวลาที่บ่ควรออกเดินทาง หรือบ่ควรออกไปเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ไปจนถึง สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที วันเสาร์ ทิศเทวดา คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ไปจนถึง สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ทิศผีหลวง คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลาที่บ่เป็นมงคล บ่ควรออกเดินทาง และบ่ควรที่จะไปเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ไปจนถึง สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ซึ่งทั้งเจ็ดวันมีทิศเทวดาและทิศผีหลวงที่แตกต่างกันออกไป รวมทั้งเวลาที่จะออกจากบ้านหรือไปเสี่ยงโชคก็จะมีความแตกต่างตามกำลังของวันที่เป็นเคล็ดลับของนักเสี่ยงโชคที่ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่นในตำราหนังสือของคนรุ่นเก่าๆได้เขียนกำกับเอาไว้ว่าหากนักเสี่ยงโชคยึดถือทิศที่เป็นมงคลแล้วโชคลาภก็จะดีนักแล หากทุกท่านได้ลองทำแล้วมีผลเป็นเช่นใด ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้